เรื่องเล่าจากหลังไมค์ Entertainment ขอเสนอขุนดอล พรานปราบผี ในหมู่บ้านเมื่อพูดถึงขุนดอนคนจะนึกไปถึงชายคนหนึ่งไม่ได้มีศักดิ์มียศเชื้อสายเจ้าขุนมูลนายหรือแม้แต่การจะรับตำแหน่งทางราชการแต่อย่างใดหรอกเพียงแต่เป็นฉายาที่เพื่อนฝูงในวงเล่าตั้งให้ก็เท่านั้นเรียกกันเล่นขำๆในหมู่เพื่อนฝูงในยามเมาพูดคุยเฮฮากันเสียงดังชอบสรรหาคำมาตั้งฉายาให้ทุกคนในวงเล่าจนเกิดเป็นคำที่ติดปากพูดบ่อยๆก็ใช้เป็นชื่อมันทั้งอย่างนั้นชาวบ้านคนอื่นๆพางเรียกตามไปด้วยยกตัวอย่างอีกคนก็คือไอ้จอยรูปลักษณะเป็นคนผอมสูงใบหน้าตอบเพื่อนในวงเล่าให้ฉายาว่าปีศาจจอยต่อมาก็เรียกสั้นๆแค่ปีศาจในหมู่นั้นหาได้เป็นคำที่ดูหมิ่นดูแคลนเรียกไปก็ไม่ได้ถือโทษโกรธกันแต่อย่างใดกลับเป็นสีสันในหมู่เพื่อนมีบางทีที่ผู้ถูกเรียกอาจจะมีเครื่องตอบโต้กลับเป็นฉายาของคนคนนั้นเช่นไอ้ถอยบ้างละผีหลอกบ้างละโดยคำว่าผีหลอกนี้ตั้งให้กับเพื่อนที่มีนิสัยชอบพูดไปเรื่อยหลอกเพื่อนด้วยเล่ห์เพทุบายไปบันๆมันจึงเป็นที่มาที่ไปให้กับขุนดอนเดิมทีก็เป็นไอ้ดอนธรรมดาจนตอนนี้เรียกเต็มตัวขุนดอนไปเสียแล้วหากพูดถึงขุนดอนชาวบ้านจึงจะนึกถึงเขาชายขี้เมาประจำวงเล่าแถบบ้านนอกคอกนาแต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะไม่ใช่แค่เพียงภาพลักษณ์ที่เป็นคนผีเล่าแต่มีอีกมุมที่ใครจะเชื่อว่าคนผู้นี้จะเป็นคนเชี่ยวชาญในด้านเวทมนต์คาถาโดยเฉพาะในยามเดินป่าลูกอีสานคนบ้านนอกอาชีพพรานนั้นมีติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดถ่ายทอดมาจากผู้เป็นพ่อแม้มองดูเผินๆจะเป็นคนไร้สาระพูดจาทีเล่นทีจริงถ้าจะพูดอีกอย่างก็เหมือนเป็นคนกระล่อนแต่คนคนนี้กลับเป็นที่พึ่งพาได้ในยามมีเพศภัยโดยเฉพาะเรื่องผีผีสางๆเคยมีคนเล่าว่าเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดจะรู้ดีว่าขุนดอนนั้นจะมีวิชากำราบผีที่เรียกได้ว่าเป็นวิชาที่ได้มาจากผีเสียเองจากความที่เป็นคนกระล่อนไปหลอกล่อเอาวิชามาจนได้แต่ด้วยวิธีคนใดเคยมีคนถามอยู่บ่อยครั้งว่าไปได้วิชาจากผีมาได้ยังไงแต่ก็มักจะไม่ได้คำตอบเจ้าตัวจะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมพูดถึงบอกเสมอว่าตนนั้นก็เป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้มีวิชาที่ร่ำลือกันแต่อย่างใดแถมยังพูดอีกว่าวิชากำราบผีจะไปเอากับผีได้อย่างไรกัน ผีมันจะมีวิชานี้ด้วยหรือฟังดูไร้สาระหาเหตุผลอะไรไม่ได้เลยผีก็ผีหากมีวิชากำจัดตัวเองอยู่กับตัวแล้วมันก็แทบจะนึกภาพไม่ออกแต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ยังเชื่อว่าขุนดอนมีของดีจริงๆนั่นก็เพราะในครั้งหนึ่งนั้นขุนดอนเคยเข้าป่าเพื่อศึกษาวิชาในด้านพรานและไสยศาสตร์กับอาจารย์เป็นเวลานานหลายปีกลับออกมาก็มีอาการปั้มปั้มเป๋อเป๋อกินเหล้าเมาสังสรรค์กับเพื่อนเป็นปกติไม่เหมือนคนสำเร็จวิชาที่มักจะมีข้อห้ามต่างๆมากมายและสิ่งที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้คนก็คือเหตุการณ์ที่จะนำมาเล่าในครั้งนี้ขุนดอนพรานเถื่อนภัยเรื่องที่ทำให้เห็นได้ว่าคนคนนี้มีความบ้าดีเดือดเพียงไหน ในเช้าของวันหนึ่งในหมู่บ้านดงบากทิดกบได้เดินทางมาขอความช่วยเหลือจากขุนดอนด้วยว่าไม่มีที่พึ่งแล้วไม่รู้จะบากหน้าไปขอให้ใครช่วยเห็นเพียงขุนดอนคนนี้เท่านั้นที่พอจะมีเขาเคยได้ข่าวว่าไปร่ำเรียนวิชามา มีธุระอะไรกับข้าละใบทิดกบมาตั้งแต่เช้าเลย เสียงชายที่แหกตาตื่นจากการถูกเรียกเดินลงมาจากบ้านมาพูดคุยกับแขกที่มาเยือน ช่วยข้าทีเถอะขุนดอนเมื่อคืนนี้พ่อข้าเกิดชักเกร็งพูดจาไม่รู้ความเอาแต่อาละวาดข้าวของคนในบ้านต้องช่วยกันจับตัวไว้แต่ไม่รู้ว่าแกไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนใครก็ไม่อยู่เป็นอยู่แบบนั้นทั้งคืนน่ะแต่ที่หนักหนาไปกว่านั้นคือก่อนฟ้าแจ้งอยู่ดีๆแกก็วิ่งหายไปทางท้ายไร่นู่นช่วยตามดูทีเถอะ สิ้นคำพูดของทิดกบที่ดูจะแฝงไปด้วยความกังวลขุนดอนเองที่ฟังอยู่ทำท่าพิจารณาอยู่เพียงครู่เดียวเท่านั้นเอามือเกาหัวพร้อมด้วยแคะขี้ตาดูไม่ได้สนใจอะไรกับเรื่องนี้เลย งั้นดื้อถ้างั้นก็ไปสิ ว่าแค่นั้นพันก็ออกเดินนำหน้าไปเลยเสียดื้อๆไม่มีการเตรียมอุปกรณ์ใดๆที่จะนำไปช่วยเหลือแม้แต่ชิ้นเดียวเดินโดโดไปตัวเปล่าทำมาผู้มาขอความช่วยเหลือยืนทำหน้างงจึงได้รีบวิ่งตามหลังไปไอ้คนนำหน้าก็ก้าวราวกับว่ารู้ทิศทางซะอย่างนั้นแทนที่คนมาขอความช่วยเหลือจะเป็นฝ่ายนำทางแต่ความประหลาดก็คือตัวขุนดอนเองเป็นคนเดินนำทางไปจนพบร่างของพ่อทิดกบที่ว่าตัวไม่ถามและไม่พูดอะไรสักคำแค่ฟังว่าวิ่งไปทางท้ายได้แค่นั้นไม่คิดว่าจะตามมาถูกที่แม้แต่ตัวคนที่นำเรื่องไปบอกก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าพ่อของตนเองนั้นวิ่งมาอยู่ตรงที่ไหนกันแน่ถ้าไม่ไปตามขุนดอนมาก็อาจจะต้องหากันป่าแตกมีเหล่าบรรดาญาติที่ได้ข่าวตามมาดูเหตุการณ์ในครั้งนี้กันหลายคนร่างของตาคำมีพ่อของทิดกบได้วิ่งจากบ้านมานั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยท่านั่งยองๆมันเป็นป่าที่ติดกับไร่ของตัวแกเองมีร่องรอยของการถากถางและจุดไฟเผาแถวนั้นแกนั่งนิ่งไม่พูดอะไรเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็หัวเราะจนดูน่ากลัว นี่แกเป็นใครมาอยู่ในร่างของตาคำมีทำไมต้องการอะไรก็บอกมา เสียงจากชายชราอีกคนที่ได้ตามพวกของขุนดอนมาเป็นคนพูดขึ้นแกชื่อตาเอิบอายุอานามก็พอๆกับตาคำมีขุนดอนเองเอาแต่ยืนจ้องไม่พูดอะไรอาการลักษณะนี้ชาวบ้านลงความเห็นกันว่าตาคำมีน่าจะต้องถูกผีเข้าอย่างแน่นอนไม่ได้ฟังคำจากตาเอิบร่างของตาคำมีก็เงยหน้าขึ้นมองตาขวางหันมองหน้าคนที่ตามมามุงดูอยู่ห่างๆก็ไอ้นี่มันมาถากถางพื้นที่ที่กูอยู่อาศัยของกูกูอยู่ของกูดีๆที่ต้นไม้นี้มันมาจุดไฟใส่กูร้อนบริวารที่เขาอาศัยอยู่แถวนี้เดือดร้อนหนีเตลิดกันไปหมดแล้วกูไม่ยอม คำตอบที่ได้ก็ทำเอาฮือฮาลั่นสายตาที่ดูอาฆาตเสียงที่ตอบออกมานั้นมันไม่ใช่เสียงของตาคำมีแน่นอน อ้าวถ้าไม่ถากไม่ถางแล้วจะทำยังไงกันเล่าที่ทำไปก็แค่หวังแต่เป็นพื้นที่ทำมาหากินขยายแปลงเปิดใจก็เท่านั้นนี่อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองกันเลยนะอยากได้อะไรจะให้เขาทำให้ ตาเอือบตอบกลับออกไปแสดงถึงความนอบน้อมลักษณะนี้เขาว่าผีไร่ผีนาแต่ต้องพูดจาอ่อนข้องอเข่าเอาไว้เพื่อไม่ให้ผีโมโหไปมากกว่านี้ กูไม่ปล่อยมันไปดอกมันบังอาจจะเผาทำลายบ้านกูที่ไร่ที่นาก็มีเพียงพออยู่แล้วมันมักมากจะต้องได้เห็นดีกัน เสียงจากร่างตากำมีตอบมาแข็งกร้าวไม่มีท่าทีจะยอมง่ายๆเห็นแบบนั้นตาเอิบก็ดูจะไร้หนทาง นี่ขุนเอ็งจะทำอะไรก็ทำสักอย่างที่แต่ว่าช่วยพ่อข้าด้วย ทิดกบที่เห็นว่าขุนดอนนั้นเอาแต่ยืนนิ่งจึงพูดตบเร้าขึ้นมาบ้างชายหนุ่มพยักหน้ารับก่อนจะเดินหนีกลับออกไปทิ้งตากำมีกับคนที่มารออยู่ไว้ตรงนั้นพร้อมกับความงวยงง อะไรของมันวะเนี่ยหนีกลับไปซะแล้ว โอ้ยหวังพึ่งมันไม่ได้จริงๆเลย ทิดกบถอนหายใจยาวคนที่อุตส่าห์ไปขอความช่วยเหลือกลับมาทิ้งกันไปเสียดื้อๆอะไรของพวกมึงไอ้นั่นน่ะหรือจะมาช่วยได้กูจะเอาไอ้เฒ่านี้ไปเป็นบริวารเจ้าชีวิตของมันไม่ต้องมาต่อรองอะไรให้ยากเลย ผีร้ายในร่างของตาคำมีพูดจาได้ทีได้ใจหัวเราะดังลั่นก่อนจะลุกขึ้นมาเต้นรำเหมือนอารมณ์ดีจะได้ค่ารับใช้เพิ่มทำเอาคนที่มองดูอยู่นั้นต่างขนลุกซู่ไปตามๆกันแต่เพียงไม่นานต่อจากนั้นร่างของขุนดอนก็เดินกลับมาพร้อมกับแบกขวานเล่มใหญ่ใส่บ่ามาด้วยผู้คนต่างมองด้วยความสงสัยว่าเขาจะเอามาทำอะไรกันแน่ทุกคนต่างแบกให้เป็นทางชายหนุ่มเดินดุมๆเข้าไปยังต้นไม้ใกล้ๆกับร่างของตาคำมีซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเต้นร้องรำไปอย่างไม่สนใจอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ขุนดอนเองจะทำอะไรวะนั่นเฮ้ย เสียงตะโกนด้วยความตกใจของตาเอิบเมื่อเห็นขุนดอนกำลังงัดขวานจะฟันเข้าไปที่ต้นไม้ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเอง ว่าแค่นั้นไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปห้ามทำได้เพียงแค่ยืนมองด้วยความรุนระทึก มึงเก่งมากเลยเสียอีผี คำพูดบ่นพึมพำก่อนที่คมขวานจะจำลงไปยังลำต้นอย่างจังปาดเข้าเนื้อไม้ลึกร่างของตาคำมีสะดุ้งร้องกรีดรีบหันมองดูต้นไม้อันเป็นที่สิงสถิตของตน เนี่ยมึงทำอะไร มันบ้าพร้อมจะวิ่งเข้าใส่ตัวของขุนดอนเพื่อขัดขวางการกระทำของชายหนุ่มแต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเสียงไร้คาถาดังในคลื่นความถี่ต่ำเงื้อมำออกมาทางปากของขุนดอนที่ต้องสวดไปเมื่อก็ง้างขวานฟันต้นไม้ไปเรื่อยๆทำเอาผีร้ายดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดท่ามกลางสายตาของทุกคนที่จับตาจ้องมองอย่างลุ้นตามไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้มาก่อนและไม่น่าเชื่อว่าตัวของขุนดอนคนนี้จะมีของดีถึงขั้นกล้าที่จะต่อกรกับผีได้ขนาดนี้เสียงดังฉับๆจนต้นไม้ต้นนั้นจะขาดลงอยู่แล้วผีในร่างของตาคำมียังคงดิ้นพลาดอยู่แบบนั้น โอ้ยพอได้แล้วกูไม่ไหวแล้วกูยอมแล้วได้ยินเสียงเช่นนั้นชายหนุ่มก็ยิ้มมุมปากด้วยความพอใจ มึงเก่งนักไม่ใช่เหรองั้นมึงก็เตรียมหาบ้านใหม่ได้เลย คำพูดนี้มันจะทำเอาผีสิ้นหวังเมื่อขุนดอนไม่ยอมหยุดเพียงเท่านั้นยังคงฟันต่อไม้ต่อไปอีกหลายสิบทีจนมันหักโค่นลงมาพร้อมกันนั้นร่างของตาคำมีก็พลันหงายหลังล้มทิศกบผู้เป็นลูกชายพร้อมทั้งคนอื่นๆต่างรีบเข้าไปพยุงร่างขึ้นมาความบ้าบิ่นของขุนดอนไม่จบลงเพียงเท่านั้นเมื่อต้นไม้ผีสิงล้มลงก็จัดการตัดเป็นท่อนก็จะแบกมากองรวมกันแล้วจุดไฟเผามันทั้งอย่างนั้นพร้อมทั้งสวดมนต์คาถากำกับไปด้วยจนในที่สุดตาคำมีก็ฟื้นขึ้นมาเป็นปกติโดยที่จำอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ว่าตนมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรแต่จำไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกันแน่จำได้เพียงแค่ว่าวันก่อนทนเผาแผ้วถางป่าบริเวณนี้ซึ่งติดกับที่นาของตัวเองเพื่อที่จะขยายพื้นที่เพาะปลูกพอกลับไปบ้านตอนเย็นก็ได้มีหญิงแก่คนหนึ่งเดินตามขึ้นมาบนบ้านด้วยใบหน้าที่ทะมึงตึงราวกับกดเรืองกันมาชี้หน้าด่าฉอดๆก่อนที่ตนนั้นจะไม่ได้สติจนมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนนี้นี่เองไม่มีใครรู้ว่าผีตนนี้มีจุดจบยังไงแต่ที่แน่ๆต้นไม้ที่มันบอกว่าอาศัยอยู่นั้นบัดนี้เหลือเพียงเถ้าถ่านเมื่อคุยกันดีๆแล้วไม่ชอบจึงมีจุดจบเช่นนี้ทุกคนได้เห็นเหตุการณ์ก็รับรู้ได้ทันทีว่าเป็นคนมีของกล้าที่จะท้าทายสิ่งที่ตนเรียกว่าภูตผีปีศาจเป็นที่ร่ำลือกันต่อๆมาจนวันหนึ่งตาเอิบกับไอ้จอยหรือปีศาจจอยตามฉายาซึ่งก็เป็นเพื่อนของขุนดอนเองได้มาหาถึงบ้านเพราะมีเรื่องจะขอให้ช่วย บ้านของตาขอดเขาอยากให้ช่วยเขาไปตามพวกของตาขอดในป่าให้หน่อยนะไอ้ขุนเห็นว่าเงียบหายไปหลายวันปกติเข้าป่าล่าสัตว์ไม่เกิน3 วันก็จะกลับกันออกมาแล้วแต่ครั้งนี้จะเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่เห็นกลับออกมาเลยข้าก็เลยพาไอ้จอยมาชวนเอ็งเข้าป่าไปตามพวกนั้นกันเสียหน่อย ตาเอิบเล่าที่มาที่ไปให้ไปทางด้านขุนดอนฟัง ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่มีปัญหาหรอกตาเอิบปกติฉันก็เข้าป่าเป็นประจำอยู่แล้ว ขุนดอนว่าอย่างเรียบเฉยตามประสาถ้าเล่าไม่เข้าปากก็จะเป็นเสียอย่างนี้ ข้าก็เห็นแต่เอ็งนี่แหละที่พอจะหวังพึ่งได้บ้างข้าก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับป่าเท่าไรแต่เห็นแกเป็นเพื่อนบ้านจะไม่เข้าไปตามกอกระไรอยู่งั้นก็เตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลย ตาเอิบว่าทำให้ทั้งสามคนเตรียมตัวเพื่อจะออกเดินทางตามพวกของตาขอดที่พากันเข้าไปล่าสัตว์หลายวันแล้วแต่ยังไม่กลับออกมาทั้งสามคนมีพรานขุนชำนาญในเขตป่าเขาตาเอิบและไอ้จอยเดินตามหลังแม้จะเคยเข้าป่าล่าสัตว์อยู่บ้างแต่ไม่บ่อยนักจึงจำเป็นที่จะต้องหวังพึ่งพาคนที่ช่ำชองอย่างตัวขุนดอนเขาไม่กลัวแม้แต่ผีป่าซึ่งเห็นวิธีการปราบมาแล้วมันสุดจะน่าทึ่ง นี่ว่าแต่พวกนั้นมีใครไปกันบ้างล่ะตาเอิบ ไอ้จอยเอ่ยถามในขณะที่พากันมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าดงลึก เห็นว่ามีตาขอดกับลูกชายแกแล้วก็พวกไอ้ชาไอ้ยอดสี่คนพวกลูกเมียก็เป็นห่วงจะแย่อยู่แล้ว ตาเอิบตอบแบบไม่หันมามองต่างคนต่างมุดลอดกิ่งไม้ใบหญ้าไปเรื่อยๆพากันเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆจนเวลาได้เคลื่อนคล้อยใกล้จะค่ำเต็มทีแล้ว นี่ขุนดอนไม่ใช่ว่าพวกเรากำลังจะเข้าไปในเขตป่าหุบสางนั่นนะเว้ยดูพายเดินเข้าสินั่น ไอ้จอยรีบปรามเพื่อนผู้นำทางเมื่อเห็นว่ากำลังมุ่งหน้าไปยังเขตป่าหุบสางซึ่งร่ำลือกันว่าน้อยคนนักที่กล้าจะเข้าไปและถ้าเข้าไปแล้วก็ยากที่จะกลับออกมา ก็ต้องรอยคนพวกนั้นพากันเข้ามาทางนี้น่ะสิเป็นไปได้ว่าพวกของตาขอดจะพากันเข้าไปข้างในป่าหุบสางนี่ก็ได้ ขุนดอนตอบกลับออกมามันทำเอาสีหน้าของตาเอิบกับไอ้จอยนั้นซีดเผือดต่างจากขุนดอนที่มันจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ถ้าอย่างนั้นพวกเรากลับกันเลยไม่ดีกว่าหรอวะไอ้ขุนดอนเอ็งก็น่าจะรู้ว่าใครที่เข้าไปในนั้นมันไม่ได้กลับออกมาสักคนเลยนะเว้ย ไอ้จอยว่าพร้อมกับหันไปขอความเห็นจากทางฝ่ายของตาเอิบแต่ตาเอิบก็สองจิตสองใจจะกลับตอนนี้ภารกิจก็คงล้มเหลวแต่ถ้าขืนไปต่อก็อาจจะเอาชีวิตไปทิ้งที่หุบสางนั่นเพราะต่างก็รู้กันดีว่าใครที่เข้าไปในนั้นมักจะไม่ได้กลับออกมาแต่ยังไม่ทันที่จะตัดสินใจขุนดอนกลับเดินนำหน้าต่อโดยไม่รู้สึกกลัวแต่อย่างใดทำให้จอยกับตาเอิบหันมองหน้ากันก่อนตัดสินใจก้าวเท้าวิ่งตามผู้นำทางไปอย่างเร่งรีบ เอาก็เอาวะไหนๆก็เข้ามาแล้ว การเดินทางเข้าสู่เขตป่าหุบสางดำเนินมาจนถึงช่วงค่ำบรรยากาศภายในป่าแห่งนี้มาดูอึมครึมน่าอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกป่าทั้งป่าเงียบสนิทไร้ซึ่งเสียงแมลงกลางไพรเท่านี้ก็เป็นอันรู้แล้วว่ามันจะต้องมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอน พวกเราพักกันที่นี่ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อ ขุนดอนบ้าแล้วก็นั่งลงตรงต้นไม้ใหญ่เพื่อคลายความเมื่อยล้าสองคนมองไปรอบๆตัวราวกับตั้งคำถามว่าจะพักกันที่นี่จริงๆหรือการพักค้างแรมกลางป่าทั่วๆไปบนพื้นเช่นนี้ก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงมากแล้วยิ่งเป็นป่าหุบสางไม่เข้าใจว่าขุนดอนคิดอะไรอยู่กันแน่ งั้นก็รีบหาฟืนมาก่อกองไฟกันก่อนสบายจอย ตาเอิบถอนหายใจอย่างไร้ข้อโต้แย้งกับพรานนำทางทำใจยอมรับชะตากรรมในครั้งนี้ไอ้จอยรีบเดินหาปืนเพื่อเตรียมจะก่อกองไฟก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้โดยเดินหาในบริเวณแถวนั้นไม่กล้าที่จะไปไกล ป่าแห่งนี้ใครก็ต่างบอกว่ามันเต็มไปด้วยอาถรรพ์แทบจะไม่มีใครกล้าเข้ามาในระหว่างที่กำลังดึงท่อนไม้ที่มันหักอยู่ก่อนแล้วเสียงขู่ดังฟ่อฟ่อทำเอาเจ้าตัวสะดุ้งโหยงเจ้าของเสียงโผล่หัวแผ่แม่เบี้ยยกสูงทำท่าจะฉกผู้บุกรุกงูเห่าดงตัวขนาดใหญ่ท่าทางจ้องจะกัดไอ้จอยด้วยความตกใจทำให้มันนิ่งอึ้งสมองไม่สั่งการให้หลีกหลบหรือป้องกันตัวแต่อย่างใดปืนที่หอบไว้ในมือหล่นกองลงกับพื้นทำให้ไอ้เห่าดงพุ่งเข้าใส่ทันทีแต่มันไม่มีโอกาสได้เข้าถึงตัวไอ้จอยเพราะจังหวะนั้นได้มีมีดลอยตวัดเข้าใส่สรพิษลั่นหัวของมันก็ขาดห้อยลงเลือดฉีดกระเด็นก่อนจะขาดใจกองลงไปกับพื้นมีดเล่มหนึ่งปักอยู่บนท่อนฟืนทำให้ไอ้จอยหันไปมองทางด้านของขุนดอนถึงได้รู้ว่าเจ้าของมีดบินคือเพื่อนของตนนั่นเองถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะอยู่ในท่าที่นอนเอนหลังพิงต้นไม้แทบไม่ได้มองทางด้านนี้ด้วยซ้ำทำเอาไอ้จอยถึงกับต้องเอามือเกาหัวแอบทึ่งในฝีมืออยู่ไม่น้อยปกติเห็นกันในวงเล่าก็ไม่ได้คิดว่าจะมีฝีมือถึงเพียงนี้บ้านแล้วก็หอบปืนกลับไปจุดก่อกองไฟพร้อมกับนำมีดเล่มนั้นไปคืนให้เจ้าของท่าทางนั่งเอนกายยังไม่ทุกข์ไม่ร้อน เวลาล่วงเลยผ่านไปความมืดมิดก็มาปกคลุมทั่วผืนป่าพลันอยู่ๆก็มีร่างของคนหลายคนมายืนถือดาบล้อมรอบทั้งสามอยู่ห่างออกไปโดยมีการยืนเรียงเป็นวงกลมหันหน้าออกไปทางด้านนอกดูคล้ายๆกับนักรบโบราณกำลังรักษาเวรยามยังไงอย่างนั้นแสงจากกองไฟส่องให้เห็นวับแวมหมอกควันคละคลุ้งกระจายในบรรยากาศภัยพรนาทั้งสามถูกล้อมไว้ด้วยคนพวกนั้นที่มาจากไหนก็ไม่อาจทราบได้ นั่นเองเห็นไหมว่าไอ้จ่อยคนพวกนี้มันเป็นใครกันทำไมมายืนล้อมพวกเราไว้แบบนี้ ตาเอิบเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงละล่ำละลักมันคงไม่ใช่คนแน่นอนที่อยู่ๆจะมาปรากฏตัวเช่นนี้ นั่นน่ะสิลองถามให้ขุนดอนมาดูสิตาเอิบไอ้จ่อยว่าตอบด้วยท่าทางพอๆกันพอหันไปทางด้านขุนดอนก็ได้พบกับรอยยิ้มกว้างก่อนที่ชายหนุ่มจะยื่นขวดเหล้าให้กับเพื่อนเกลอ เอ้ยดื่มกันสักหน่อยสิวะอย่าไปกลัวเลยพวกเนี้ยเป็นคนของเราทั้งหมดนั่นแหละขุนดอนบ้านแล้วก็หัวเราะออกมาอาการเริ่มกึ่มๆแล้วไอ้จ่อยรับขวดเหล้ามากระดกแล้วก็ส่งต่อให้กับตาเอิบ นี่มันหมายความว่ายังไงกันวะคนของเราอะไรกันนี่มันผีทหารชัดๆเลย เอ้ยต่อให้เป็นผีก็ผีข้านี่แหละเอาไว้ป้องกันภายในคืนนี้ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกมากับข้าทั้งที <laughs> ว่าแล้วก็หัวเราะต่อแท้ที่จริงแล้วทหารผีพวกนี้เป็นหนึ่งในวิชาของขุนดอนเองที่ทำขึ้นเพื่อป้องกันอันตรายจากป่าหุบสางเมื่อรู้แล้วจึงได้วางใจติดเราออกก็พากันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นมีผีทหารยืนเรียงรายเฝ้ายามให้เป็นกองทัพจะต้องมีอะไรกังวลอีกเล่า เอาตาเอิบเป็นอะไรนั่งจ้องผีทหารอยู่แบบนั้นไอ้จ่อยเอ่ยถามพลางเอามือตบบ่าตอนนี้ต่างก็เริ่มมีอาการมึนๆพอๆกัน โอ้ยข้าก็ไม่เคยเห็นทหารโบราณแบบนี้มาก่อนนะจีเว้ยเห็นแล้วมันก็น่าสะออนเอ็งดูไอ้นั่นจีบ้าตัวสูงนิดเดียวเอง <laughs> มาเป็นทหารกับเขาเฉยเลย ว่าแล้วก็หัวเราะเฮฮากันจนลืมไปว่าตอนนี้พวกตนนั้นกำลังอยู่ในป่าหุบสางก่อนหน้านี้ต่างพากันหวาดกลัวและไม่กล้าเข้ามามันทั้งแตกต่างจากตอนนี้เสียเหลือเกิน โอ้ยนี่ก็หมดเวียกหมดงานมานั่งวิจารณ์ทหารผีเดี๋ยวมันก็หันมาฟันคอหรอกไอ้จอยตอบกลับแต่มันก็ดันหัวเราะตาม มันจะเอาอะไรมาปั่นวะรูดดาบมันเหลือตันแค่นั้นเอง <laughs> เอามาพอได้แล้วเดี๋ยวฉันก็สั่งให้มันตัดหัวทิ้งซะเนี่ย <laughs> ขุนดอนว่าพลางหัวเราะต่อจนในที่สุดทุกอย่างก็เงียบลงอากาศเริ่มเย็นลงในช่วงดึกจนมาเริ่มจะหนาว นี่ไอ้เอิบไอ้เอิบใช่ไหม เสียงใครบางคนร้องเรียกมาจากรอบป่าทำให้ทั้งสามคนตั้งตัวมองไปตามทิศทางของเสียง เฮ้ยข้าบาดจังมันคุ้นๆนะ ตาเอิบพูดออกมากึ่งกระซิบ ข้าเองข้าไอ้ขอดไงนี่ช่วยพวกข้าด้วย สิ้นคำก็ปรากฏร่างของตาขอดเดินกอดคอกันมากับลูกชายฝ่ามาจากป่ารกสภาพคล้ายกับว่ากำลังหนีอะไรมา นั่นมันตาขอดกับลูกชายนี่ตาเอิบไอ้จอยหันไปพูดกับตาเอิบไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอเข้ากับคนที่พวกตนตามหา เฮ้ยไอ้ขอดใช่เองจริงๆหรือเปล่าวะ ทางฝ่ายตาเอิบร้องถามออกไป ก็ใช่นะสิช่วยข้าทีเถอะโอ้ยเหนื่อยไม่ไหวแล้ว ตาขอดตอบกลับมาแบบนั้นทำให้ตาเอิบกับไอ้จอยหันไปขอความคิดเห็นจากทางด้านของขุนดอน สองคนนั้นน่ะเป็นตาขอดกับลูกชายจริงๆนั่นแหละแต่ไอ้ที่ตามหลังมาน่ะไม่ใช่แน่นอนขุนดอนว่าพร้อมส่งสายตาให้มองตามไปดูมีร่างของคนอีกสองคนกำลังวิ่งตามมาทางด้านหลังของตาขอดกับลูก เฮ้ยนี่รีบเข้ามาเร็วเข้าเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้จึงได้พาทั้งสองเข้ามายังวงล้อมทหารผีได้ทันก่อนที่ร่างของทั้งสองคนที่วิ่งตามมาจะหยุดชะงักเดินวนอยู่ด้านนอก อ้าวนั่นมันไอ้ชากับไอ้ยอดไม่ใช่หรือ ตาเอิบที่หันไปมองดูเอ่ยขึ้นอีกครั้งเมื่อเห็นว่าสองคนที่ตามมาเป็นไอ้ชากับไอ้ยอดที่ต่างก็มาล่าสัตว์พร้อมกับตาขอดแต่ทั้งสองคนนั้นมีท่าทางที่แปลกไปคือจะเดินป้วนเปี้ยนอยู่ด้านนอกไม่สามารถผ่านทหารผีเข้ามาได้ มันไม่ใช่ไอ้ชากับไอ้ยอดหรอกเพราะสองคนนั้นถูกเสือฆ่าตายไปแล้ว ลูกชายของตะกอดเป็นฝ่ายตอบทั้งสองพ่อลูกดูมีท่าทีเหนื่อยหอบถ้าอย่างนั้น ไอ้จอยลากเสียงยาวหันไปหาขุนดอน เสือสมิงน่ะ สิ้นคำของขุนดอนร่างที่เป็นไอ้ชากับไอ้ยอดกลับเป็นร่างเป็นเสือโคร่งสองตัวส่งเสียงคำรามดังลั่นป่าก่อนจะเกิดการประทะกับเหล่าบรรดาทหารผีจุดมุ่งหมายของพวกมันคือพยายามจะฝ่าวงล้อมเข้ามาให้ได้การต่อสู้ระหว่างกองทัพทหารผีกับสมิงสองตัวจึงเริ่มต้นขึ้น เอาไงดีหลายขุนดอนถ้าทหารผีของเองเอาไม่อยู่มีหวังพวกเราเสร็จไอ้สมิงนั่นแน่ๆตาเอิบดูลนลานสายตาจ้องมองไปยังภาพการประทะกันของพวกกมนุษย์มันช่างดูวุ่นวายกันเสียจริง ไม่ต้องห่วงหรอกทำตัวสบายๆว่าแล้วก็เดินกลับไปนอนเอนกายพิงต้นไม้สบายใจอย่างที่ว่า เอ้ยมันจะสบายเกินไปนักกระบายขุนดอน ตาเอิบว่ายังนึกกังวลใจยิ่งมองดูแล้วกองทัพทหารผีมันดูจะต้านแรงเสือสมิงได้อีกไม่นานเสียแล้วทุกคนต่างรู้ด้วยความระทึกขวัญเมื่อในมือถูกยกขึ้นเตรียมยิงหากศัตรูย่างกายเข้ามาใกล้ทางด้านฝ่ายขุนดอนที่นอนอย่างสบายใจใช้หมวกปิดหน้าไว้แต่ในมือนั้นล้วงเข้าไปในย่ามสะพายกำอะไรบางอย่างออกมาเต็มมือก่อนจะเขวี้ยงออกไปด้านนอกทางด้านที่เสือกำลังสู้กับทหารผีอยู่ท่ามกลางสายตาที่จับจ้องมองสิ่งที่ขว้างออกไปนั้นเป็นเม็ดกระจายไปทั่วก่อนจะปรากฏเป็นควายธนูทั้งฝูงเข้าเสริมทัพกับเหล่าทหารเล่นทำเอาตะลึงกันทั้งฝ่ายสมิงและพวกของตาเอิบเองควายธนูหลายสิบตัวเข้าประทะชนกับเสือทั้งสองตัวด้วยความบ้าคลั่งจนมันถอยกลุดเหมือนจะพ่ายแพ้เตรียมท่าจะวิ่งหนีแต่เหล่าควายธนูก็ไม่หยุดเพียงแค่นั้นต่างพากันวิ่งไล่ตามจนหายวับไปในความมืดทั้งเสือทั้งควาย เมื่อหันกลับมามองพรานนำทางก็พบว่าหลับไปเสียแล้วเหล่าบรรดาทหารผีกลับเข้ามาล้อมวงดังเดิม โอ้ไอเนี่ยมันแน่จริงโว้ย เสียงอุทานยังไม่รู้จะแปลกใจอะไรก่อนดีแต่ค่ำคืนนี้ก็ได้ล่วงเลยผ่านไปทราบว่าไอ้ชากับไอ้ยอดตายไปแล้วถูกเสือสมิงเข้าเล่นงานฝ่ายทางด้านของตายอดกับลูกชายก็ถูกตามล่าจนมีคนบอกว่าให้วิ่งหนีมาทางนี้จะเจอเข้ากับพวกของขุนดอนพอมาถึงก็เจอเข้าจริงๆเช้าของวันเมื่อเป็นอันทราบแล้วก็พร้อมเตรียมตัวออกเดินทางกลับแต่ก็ต้องพากันตกใจเมื่อลูกชายของตาขอดเดินหายไปไหนก็ไม่รู้ อ้าวมันหายไปไหนของมันไหนแก้วแก้วเอ้ยไอ้แก้ว ตาขอดร้องเรียกทำให้ทุกคนออกเดินตามหาจนได้พบเข้ากับร่างของไอ้แก้วลูกชายของตาขอดนั่งแน่นิ่งอยู่ใกล้กับต้นไม้ล้มต้นใหญ่เป็นท่อนไม้เก่าที่หักโค่นตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ไม่ทราบได้ส่วนหนึ่งถูกดินกลบเหลือโผล่พ้นเห็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นไอ้แก้วนั่งนิ่งตามมองขวาง นี่เอ็งมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้บ้าเขาจะกลับออกจากป่ากันแล้วนะบุย ตาขอดว่าทำให้ลูกชายเงยหน้าขึ้นมอง กูไม่ใช่ลูกชายมึงลูกชายมึงมันลบหลู่กูมันมาฉี่ใส่ต้นตะเคียนเดี๋ยวมันจะได้เห็นดีกัน เสียงนั้นเหมือนเสียงผู้หญิงแต่น้ำเสียงใหญ่กังวานทำเอาผู้เป็นพ่อถึงกับเหงื่อตก นะนึกท่านเป็นใครกันใจเย็นๆก่อนเถอะนะอยากได้อะไรก็ค่อยๆคุยกันดีๆ ตาขอดว่าอย่างนอบน้อมเพราะรู้แล้วว่าตอนนี้ลูกชายของตนคงถูกบางสิ่งสิงสู่ในร่างเกรงว่าลูกชายของตนจะมีอันเป็นไปเสียแล้ว ข้าคือเจ้าแม่ตะเคียนอาศัยอยู่ตรงนี้มานานแล้วไอ้นี่มันบังอาจมาฉี่รถข้าข้าจะเอามันไปอยู่ด้วย เสียงตอบกลับมาอย่างเดือดดาลก็ไม่ฟังเหตุผลเสียแล้วในตอนนี้ โอ้เนี่ยตาเย็นๆก่อนเถอะนะแม่ตะเคียนได้โปรดยกโทษนะลูกชายฉันด้วยเถอะเดี๋ยวฉันจะให้มันมาขอขมา ตะขอดทำท่าให้สงสารอ้อนวอนแต่อีกฝ่ายเหมือนจะไม่สนใจ นี่หลบไปก่อนตะขอดอย่าเสียเวลาพูดให้ยากเลย ขุนดอนว่าพร้อมทั้งเดินขึ้นมาจ้องมองไปที่ขอนไม้ที่ว่าเป็นต้นตะเคียนนี้เสร็จแล้วจึงยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนจะหยิบไฟแช็กขึ้นมาถือในมือตาเอิบและไอ้จอยหันมองหน้ากันอย่างรู้ดีตอนนี้เริ่มสงสารแม่นางตะเคียนเข้าเสร็จแล้วเสียงจุดไฟพร้อมเสียงโหยหวน